ห้ามปิดคลิป สวัสดีครับ เอ็มเพอร์เรอร์ YouTube Channel ครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับรถผู้บริหารเป็น Executive Car นะครับ ระดับผู้จัดการนะครับ เป็นของ Nissan Motor โดยแท้นะครับ เป็น Sylphy 1,600 ตัว V นะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่สีบรอนซ์เงิน สีดำนะครับสองสีนะครับ เรามีทั้งหมดประมาณ 5 คันเท่านั้นนะครับ จากปกติแล้วราคา 833,000 บาทนะครับ save ไปเลยนะครับ save ไปเลยนะครับ 350,000เราไม่ขาย 833,000นะครับ เราขายที่ 489,000นะครับ เป็นราคาที่ 489,000นะครับ เป็นรถปี 2018 เป็น MY 2018 นะครับ คือหน้าตาเนี่ยมันจะเป็นตัว LED แล้วนะครับ เป็นหน้าใหม่ เป็นหน้าปัจจุบันแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงก่อนว่า เราต้องการให้ ภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งท่านอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างนะครับ ว่าไปดูโครงสร้างบนภายในว่าคันนี้สวยกิ๊บขนาดไหนนะครับโชว์รูมขายเองนะครับ Nissan Intelligent Choice นะครับเป็น นิสสันยูสคาร์ของมาตรฐานบริษัทแม่ของบริษัทนิสสันมอเตอร์นะครับเอ็มเพอร์ก็เป็นชื่อ dealer นะครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงครับ นี่ครับ มาดูนิดนึงนะครับ มาดูครับว่ารถพวกนี้เป็นรถของผู้บริหารระดับผู้จัดการเนี่ยใช้นะครับ ดูนะครับซีลรอยซีลยางทุกอย่างเม็ดมัดทุกอย่างกลมดิบเลยนะครับ ไม่มีชนแม้แต่นิดเดียว ไม่มีชนเลยนะครับ อันนี้ห้องเครื่อง อันนี้ดูซีลนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ที่ห้องเครื่องนะครับ เรามั่นใจนะครับ เรามีการออกใบรับประกันโครงสร้างให้นะครับ อันนี้คือด้านหน้ามาดูสวยกิ๊บเลยนะครับ รถคันนี้ผมยืนยันเลยว่าสวยนะครับ ดูซีลดู รอยตะเข็บ รอยอาร์ครอยสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างห้องเครื่องยังสวยเลยเพราะคันนี้เข้าสู่ตลอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราดูภายนอกก่อน ด้านภายนอกดูตัวรถนะครับ ก็จะเห็นว่า ปกติซื้อรถเนี่ยต้องแกะออกมาดูเลยนะครับ เห็นเป็นเม็ดอาร์ตหมดเลยนะครับ หมดเลยนะฮะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ดูรอบข้างดูทุกอย่าง ตัวแต้มสียังอยู่หมดนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมเอามาด้วยเห็นชัดๆนะครับ โชว์รูมนิสสันเองนะครับจำหน่ายเองนะครับไม่ให้เสียชื่อเสียงนะครับ คันนี้รุ่น V นะครับ ท้ายก็เดิมๆเลยนะครับซีลยางกลมทุกอย่างหมดนะครับ แผงท้ายตัวด้านท้ายเป็นซีลเดิมๆนะครับไม่มีการชนแม้แต่นิดเดียวนะครับคันนี้ เช็คประวัติได้ที่ศูนย์ Emperor Auto ได้เลยนะครับอันนี้เห็นแล้วอันนี้สภาพภายนอกนะครับเรายืนยันแล้วก็ อันนี้เป็นสภาพภายในนะครับ ท่านเห็นว่าสภาพภายในของเราเนี่ย ยังใหม่อยู่เลยเป็นเบาะสีเบจนะครับเป็นลายไม้ตัว V มี multifunction นะครับวิทยุพร้อมทุกอย่างพร้อมเป็นลายไม้หมด ประตูแผงหน้าเป็นลายไม้ นะฮะเป็นตัว <laughs> ย้ำนะครับว่าเป็นตัว V นะครับข้างในสวยกิ๊บเลยเรียกว่า ซื้อรถคันนี้ save ไป 350,000นะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเรามีสีดำให้อีกนะครับก็เดี๋ยวดูรูปลักษณ์ภายนอกให้นะครับ เห็นได้ว่าเดี๋ยวผมพาท่านชม เป็นสีดำก็สภาพเดียวกันหมดนะครับเปิดไมค์ก็สภาพเดียวกันเพราะว่าเรามีการรับประกันให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าเราจะรับประกันอะไรอย่างไรให้ลูกค้าได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปชมครับ 250,000นะครับรถอยู่ในระยะรับประกันของนิสสันมอเตอร์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาลงหน่อยนะฮะ เอาละดูเงื่อนไขต่อ พอรถดูเสร็จเนี่ย รถต้องมีการ เล่มทะเบียนนะครับเป็นมีเล่มทะเบียนมีชุดโอนของ <coughs> ครับ จะเห็นได้ว่าเป็นรถกลุ่มนี้เป็นรถของผู้บริหารเป็นรถของนิสสันมอเตอร์โดยชัดนะครับ เราเป็น dealer ของนิสสันโดยแท้โชว์รูมขายเองนะครับ มีมาตรฐานทุกอย่างอันนี้คือเล่มจริงนะครับแล้วเป็นเล่ม มือเดียวของนิสสันมอเตอร์ระดับผู้จัดการใช้ย้ำนะครับ ไม่เพียงแต่ ตรงนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยยังอยู่ใน warranty 3 ปีแสนโลนะครับรู้สึกคันนี้ถูกใช้ไปแค่เต็มที่ก็ประมาณปีหนึ่งยังเหลือ24 เดือนในการ warranty ท่านนะครับท่านสามารถเข้าศูนย์ทุกที่นะครับทั่วไทย มีอะไรที่เสียโดยธรรมชาตินะครับ ท่านสามารถเคลมได้ทุกอย่างเหมือนรถป้ายแดงนะครับก็อยู่ใน warranty 3 ปีแสนโลนะครับอันนี้เป็น book service นะครับ ท่านสามารถดู book service ด้วยแล้วก็ชมประวัติภายใน ที่ จอที่ทางเราก็ได้ไปเปิดดูเพราะว่าเป็นออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ อันนี้ รถมีการตรวจสอบปุ๊บเนี่ยไม่มีการชนหนักมีการเซ็นรับมามีการประทับตาจากบริษัทนิสสันนะครับ จาก dealer ของเราฟูนิสเอ็มเพอเรอร์เราเพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันทางด้านลายลักษณ์อักษรนะครับ ยังไม่พอครับ เรามี Emperor Inspection นะครับ ซึ่งเรามี Consult 2 Consult 2 เนี่ยเป็นเครื่องมือวิเคราะห์นะครับ เครื่องมือวิเคราะห์เสียบเข้าไปจะรู้หมดเลยว่ารถคันนี้เป็นไงบ้าง มีการต้องทำอะไรบ้างนะครับเราก็มีเกรดการจัด กี่ดาวให้นะครับรถคันนี้ถูกจัดอยู่ประมาณ 5 ดาวครับ นะครับ มี 5 ดาว ภายใน 4 ดาวก็เรียกว่าเกือบเต็มร้อยนะครับ สภาพประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมีคง มีอะไรให้เห็นหมดนะครับ มีดาวให้เห็นหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมั่นใจได้เลยนะครับ ส่วนแคมเปญ นะครับ ตอนนี้มีแคมเปญเรียกว่าไม่ทุนไม่ต้องดาวน์เลย ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แล้วก็มีรับ turn รถในราคาที่สูงกว่าราคาตลาด คุณมีรถเก่าเอามา turn ดาวเราได้ สูงกว่าราคาตลาด 20,000 ถึง 40,000 บาทนะครับ แล้วก็มี ถ้าคุณเข้าศูนย์เรามีส่วนลดเป็นลูกค้า VIP กับเรา 15% นะครับ แล้วก็แถมประกันภัยชั้น 1 ฟรี ดอกเบี้ยพิเศษ ดาวน์ต่ำ มาเถอะครับ มาที่นี่ เราเป็นโชว์รูมเองขายเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่พอ เรามีบริการ door to door ถึงที่นะครับ ถึงที่หมายถึงว่าส่งรถถึงที่ท่านไม่ต้องมานะครับ เรามีการจัดไฟแนนซ์เรามีการทำทุกอย่าง ซึ่งท่านอยู่เฉยๆได้เลยครับ ท่านอาจจะไปดูรถครั้งหนึ่งหรือไม่ต้องดูรถ ก็ได้ ท่านไว้ใจเรา ส่งรถไปไม่พึงพอใจคืนรถทันที แล้วกล้าท้าพิสูจน์เลยนะครับว่า ถ้าไม่เป็นความจริงเนี่ยเราสามารถคืนค่าเสียเวลาให้ท่าน 50,000 บาททันทีนะครับ สบายใจได้เลยนะครับว่าซื้อรถกับเราซื้อรถกับนิสสันโดยตรงเนี่ยต้องดีที่สุด แล้วเป็นรถกลุ่มนี้เป็นรถของ Executive Car เป็นรถของผู้บริหารโดยตรงอยู่แล้วครับนะครับ ก็อันนี้คือภาพรวม รถทุกคัน เรามีการฆ่าเชื้อ นะครับ สี่ขั้นตอนนะขั้นตอนแรกรถที่มาปุ๊บเนี่ยจะมีการพ่น ฆ่าเชื้อทั้งภายนอกภายในนะครับ ให้ปลอดภัยของพนักงานของเรานะครับ อันดับ 2 เราใช้ UVC ในการฆ่าเชื้อ ซึ่งเป็นที่ยอมรับของโรงพยาบาลห้องผ่าตัดเป็นหลอด UV ฆ่าเชื้อภายในก่อนนะครับ อันดับ 3 เราฆ่าเชื้อโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเข้มข้น นะครับเช็ดซอกทุกมุม บนล่างเพดานล่างหมดนะครับ อันดับ 4 ใช้ UVC อีกครั้งหนึ่งกับ O2 Clean คือสเปรย์ฆ่าเชื้อและปรับสภาพ ก่อนส่งมอบรถลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้า happy แน่ครับ เบอร์โทร 02 413 4446 นะครับ เบอร์โทร 02 413 4446 นะครับนิสสันขายเองทุกอย่างขายเองหมดนะครับเราอยู่ที่เส้นกาญจนาภิเษกบางแค เรามีโชว์รูมรถ เป็นป้ายแดง แล้วก็มี service มีทั้งศูนย์ซ่อมสีตัวถังครบวงจรนะครับ รุ่นนี้เรามีทั้ง V ทั้ง SV อยู่พร้อมนะครับ เป็นรถผู้บริหาร Executive Car Clearance Sale นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิป ของ Sylphy นะครับก็ขอเชื้อเชิญท่านมาทดลองขับที่นี่กล้าท้าพิสูจน์ของท่านนะครับชุลุงขายเองครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ